เกิดอันใดขึ้น The Good Brigand Princess Cele จาก Marianne Hood อะไรก็ไม่รู้เขียนอ่าน ดูตรงนี้เลย ถ้าเกิดแบบไม่คล่องภาษาอังกฤษนะคะ ให้อ่านตรงนี้เลย มีการตัดสินใจให้เราเลือก decision go big ไปใหญ่ๆ <laughs> ไปใหญ่ๆ ไม่ใช่หรอก 50% chance to receive a reward นะ ก็คือใช้ spend เนี่ยคือใช้ receive คือได้รับ ก็คือจะได้รับ 500 coin 500 ตังค์ แล้วก็จ่ายด้วย 10 nobility เรามีอยู่ 30 ตรงนี้นะคะ ดูเอา หรือ play safe ก็คือแบบเอาแบบพอประมาณนะ ก็คือก็ใช้เหมือนเดิม ก็ใช้ 5 nobility เหมือนกัน คือใช้ nobility ทั้งคู่นะ อันนี้ใช้ 10 อันนี้ใช้ 5 แต่ได้ 200 ไม่เอาอ่ะ เก็บไว้ดีกว่า ยามยาก เพราะมันน่ากลัวมากนะ ไอ้ nobility เนี่ย คือถ้าเลือกได้ควรเก็บไว้นะคะ คือต้องฉุกเฉินจริงๆถึงจะใช้ เพราะมันจะมีแบบบางอย่างที่แบบเลี่ยงไม่ได้เป็นจดหมายมาอะไรเงี้ยค่ะ ในโคเมกาแดงเถือกอะไรเนี่ย แดงจริงๆ ก็เลยแบบต้องสร้างไว้ไกลๆหมู่บ้านนะ ไม่งั้นมันจะแบบกดแล้วมันจะแบบ down everything down ทำไมก็ไม่รู้ อ่ะ ต้องสร้างอะไรอีกอะ produce plank ซึ่งได้มาจาก sawmill sawmill ดูสิ worker เหมือนไม่พอป่ะ laborer อะไรที่ต้องใช้เยอะๆ stone มันก็ได้แค่2 lumber แล้วกันตัดไม้เพิ่มอีก แล้วก็ทำฟาร์มเพิ่มอีก ดูตรงนี้นะคะ unemployed workers ก็คือคนที่ว่างงานนะ ก็กดตุ่มเข้าไปเลย ได้แล้ว เอาเลยไม่มีเลย โอ้ย เดี๋ยวนะ โทษทีเอาใครออกสักคนแล้วกัน ขออนุญาตปลดออกนะคะ คุณโทนี่ เมเยอร์ส แล้วก็ใส่อันนี้แทนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ทำงานเผาถ่านก่อนนะลูก ใช้ไม้2อันเพื่อผลิตถ่าน1อัน เดี๋ยวหน้าหนาวก็จะมาแล้วเนี่ย น่ากลัวจริงๆเลย ต้องทำโรงงานนะเนี่ย โรงเลื่อยอ่ะ โรงเลื่อย ก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวจัดการให้ หรือต่อ มันต่อได้ใช่ไหม เนี่ยหลังเผาถ่านนั่นแหละ เลื่อยไปด้วย อยากให้ใกล้ๆกับ lumber camp ไว้นะ พวกนี้ มาจ้า มาจ้า ช่วยกันขุดหน่อยจ้า ฟาร์มนี่ก็กระเตื้องดีอยู่นะ แหมมันช่างเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบและช้ามาก <laughs> ช้ามากเลยในทุกอิริยาบถอะ บอกเลย ตอนนี้มีคนอยู่ 18 ท่าน เรารับได้ 21 คนจากจำนวนบ้านนะ พื้นที่ว่างในบ้าน ในบ้านนี้ยังไม่มีคน ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้บ่อน้ำหรอ ออกจะดี นี่ด้วยที่เก็บอาหารเนี่ย ยัดไปเลยใน 252 ได้มากสุดคือ 450 นะ จุกๆกันไปเลยจ้ะ ที่อินก็ขายผักกันเข้าไป เมืองนี้สุขภาพดี คนมีแต่คนกินผัก แหมต้องผอมแล้วล่ะ งานนี้ นี่ดีปลาแหวกว่าย แหวกแบบ วนเป็นวงกลมมามึนหัวไหมเนี่ย เยอะด้วยนะ เยอะเยอะมากด้วย เพิ่งเห็นว่าเยอะเกิน แต่ milestone ยังไม่ถึงอ่ะ ก็เลย ยังโหอันไกลสุดเลยนะเนี่ย ต้องเป็น village เหรอ เอ้ย อาจจะได้ก็ได้นะ นี่ไง 30 ท่าน ในเมืองนี้ต้องมี 30 ท่าน คือตังค์ลดอีกแหละ <laughs> เหลือ109 คือถ้าสร้างบ้านอีกก็จะ 51 บาทเนี่ย ทุกๆครั้ง ทุกๆ51 เดะ ทุกๆ 51 บาท ก็คือจะสร้างได้อีกแค่2หลังก็ตุยเลย คือจบเลยนะเมืองนี้ไม่มีตังค์แล้วอะ ต้องสร้าง Messenger Guild ด้วยอะ แต่ต้องใช้ไม้แพลง ตั้ง 10 อัน กับตังค์อีก100ก็ตุ้ม ตายนะหมดตัว รีบหน่อยได้ไหมคะ เร่งนิดนึงนะ ช้าเหลือเกิน ช้าจังเลยอ่ะ มาซิ่งละซิ่งละ เดี๋ยวก็ได้ Welcome to visitors ขอบคุณค่ะ เราต้องสร้างบ้านเพิ่มมาอยู่ดีจ้ะ ต้องสร้างชิปเพิ่มนะคะ ชิป จัดไปเลยข้างต้นไม้ แหม วิวสวยนะเราอะ มีแบบต้นไม้กันคนข้างนอกด้วย อะไรมันจะดีขนาดนี้ ตอนนี้เราต้องผลิตไม้แพลงให้ได้นะ เพื่อจะไปเป็น material สร้างสำหรับ Messenger Guild ซึ่งนั่นก็คือ Sawmill ยังไม่เสร็จจ้า รอก่อนนะ ใช้ไม้ 30 ใช้หินอีก 7 แต่ตอนนี้ขาดหินอีก 3 มาสร้างหน่อยจ้า ช่วยหน่อยเร็วคุณ ใครเนี่ย เบียทริส ไม่เกี่ยว คนสร้างดิฉันหายไปไหนแล้ว คุณแชนนอน อยู่แห่งใด คนนี้แน่เลย ใช่ไหม จริงด้วย แหม อ๋อกด follow ได้ด้วยอ่ะ อุ๊ย เพิ่งเห็นเป็นแบบนี้ด้วยเหรอ อ่ะแล้วไปไหนอ่ะ ทะลุต้นไม้ <laughs> ทะลุต้นไม้ไปเลย เดี๋ยวเจ เจใจเย็น เจอยู่ไหนแล้วอะเมื่อกี้เดิน เอ้า แล้วทำไมหน้าบึ้งแล้วอะ หิว หิวข้าว ทำไงดีอะแล้วก็เยอะนี่ผักอะอ๋อ ต้องกลับมาที่ Laborer's Hut ก่อน เพื่อแบบมาฟื้นฟูตัวเองนะ หาที่พักให้ตัวเองแล้วค่อยกลับไปทำงานต่อนะคะ ตอนนี้อันนี้อะไรเนี่ย preparing for winter เตรียมตัวสำหรับหน้าหนาว เราขาดถ่านอีก 15 อันนะ ถ่านใช้ อ๋อ ได้มาแล้ว 9 อัน ขาดอีก 6 คือแบบเป็นเบอร์หนึ่งแล้วมันช้ามาก แบบ slow life มากเวอร์ แต่ก็นี่แหละวิถีชนบทของเรา ขยันขันแข็งมากเลยค่ะ จัดไปลุงกับป้า กระท้อยหินกันมือบิดอะแขนบิด มาเรียนเกาหลีกันต่อเนื่องดีกว่าจ้ะ หินในภาษาเกาหลีเรียก ทล ทล ฮอเรนด้วยจ้ะ ทล หิน เหล็กไฟ ไม่ใช่หิน หรือ stone stone ทล หิน นะจ๊ะ มี world event อะไรอะจ๊ะ Big Sister's Gift ของขวัญจากพี่สาว Princess Celery Select I heard that you finally settled in your own kingdom and that your newcomers are already moving in. This is wonderful. Please accept these small gifts as congratulations จาก your dear big sister ให้ของขวัญด้วยเหรอ อู้ ให้ตังค์100คอย With your help I can do it dear sister ขอบคุณมากค่ะ อ้าวแสดงว่าตอนแรกเรามี 79 เองเหรอ จริงปะ เฮ้ย น้อยอยู่นะ การเงินเราไม่ค่อยเตื้องเลย แล้วเมื่อไหร่จะทำอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย เร็วๆหน่อยได้ไหม ขออนุญาตเร่ง เร่งหน่อยค่ะพี่ ช้าเหลือเกิน เรามีคน มี unemployed อยู่หนึ่ง ทำอะไรดี ทำ สร้างก็ได้ เอา lumber ดีกว่า อะไรที่มันเป็น production หน่อยเนาะ นี่กด มันเขียน unemployed workers ก็คือคนว่างงาน กด assign เข้าไป มอบหมายหน้าที่การงานให้ เอาซอมิลก็ ดันเสร็จตอนที่เพิ่งใส่คนลงไปอันนี้ โยกอีกแล้ว ขออนุญาตโยก ขออนุญาตโยกนะคะ มา หมับลงไป เมืองอันจิ๋วจ้อยของเรา ผู้คนติดริมน้ำ พร้อมถล่มในทุกเมื่อ คือในบ้านของตัวเองเนี่ยก็จะมีแบบ ทั้ง small greenhouse มี beehive มี อะไรนะ chicken coop ป่ะ อยู่ไหนล่ะเนี่ย อันนี้ small chicken coop เลี้ยงไก่ไว้กินเอง ตากผ้า clothing line ถือว่าแบบน่ารักดีนะ ไม่ต้องพึ่งแบบ ของรัฐอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ ตัวเองก็จะมี อยู่ในบ้านเลย ปลูกอะไรกันเอาเองนะจ๊ะ Next milestone ของเราคือ village ต้องให้ได้ 30 คน ตอนนี้มี 20 ที่ว่างอยู่ 24 ก็คือ เรารับเพิ่มได้อีก 4 คนนะจ๊ะ ไหนดู Messenger Guild หน่อยสิ อยู่ไหนเอ่ย Essential ของจำเป็นนะ ใช้เงิน100แล้วก็บวก desirability ก็คือความ อยากอยู่ อันนี้ได้แล้วเหรอ หน้าหนาวมาพอดีเลยจ้า นี่คืออะไร ทำไมขึ้นแบบนี้ Missing coal ถ่านไม่มีเหรอ ทำอย่างไรดี เราเดี๋ยวถ่านมีอยู่10ก้อน ได้ 22 วัน อันนี้อะไร World Event Secret Santa Secret Santa ให้อะไรอ่ะ Receive 35 โค จริงปะเนี่ย ขอบคุณมากเลย อยากได้อยู่พอดีเลย ถ่านเนี่ย ไม่พอแน่วันนี้ อันนี้ไง สมาชิก ก็จะเก็บเอาไว้ในบ้าน ได้แล้ว มีพอแล้วเนาะ อ๋อ นี่ไง ถ่าน 5/5 ถ่าน แต่ละบ้านคงเก็บได้แค่5อัน ลุงนั่งเฉยๆ แต่ถ่านก็ ผลิตได้อยู่นะ <laughs> สามารถมาก มาค่ะ เรียนเกาหลีกันต่อดีกว่าค่ะ <laughs> ถ่านในภาษาเกาหลีเรียกซอก ท่าน ซอกท่านจ้ะ ซอก ซอก นี่มันซอก ซอกเขียนไงวะ ซอก ท่าน อนุมานว่าใช่ <laughs> ขออภัยในความออกเสียงถูกปะวะนะ ซอกท่าน แปลว่าถ่านนะจ๊ะ ไม่ใช่ถ่านไฟฉายนะ นี่คือถ่านแบบ original ถ่าน ดำดำ ดำดำอะ you know ดำดำ ถ่านดำดำ ติดไฟ ดำดำ fire เยอะไหม โห ตลกมากเลยอะ <laughs> ถ่านอะ you know ซอกท่านนะจ๊ะ ตอนนี้หน้าหนาวแล้วว่า ทำอย่างไรดี แต่คิดว่าพอแหละ อ๋อ ตอนแรกจะสร้างบ้าน สร้างอันนี้ได้ยัง ยังสินะ เพิ่งได้แค่2เองเหรอ สร้างบ้านก่อนแล้วกัน บ้านอยู่ตรง เนี่ยมันมีเขียนว่าอะไรนะ ข้างบ้านเนี่ย มีบ่อน้ำ มีอิน ป้าบลงไปดีกว่า ตรงนั้นแหละ ป่ะ จัดไปจ้ะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมันจะหายไปเองถ้ามีคนไปเก็บไว้อะนะ ใน storage หรือว่า stockpile นี่แหละ อ้าว เราก็เพิ่มคนงานได้แล้วสิ ว่างงานอยู่หนึ่ง ไปในจาน lumber camp ส่วนอันนี้คือสีเหลืองคือคนทำงานยังไม่ครบนะ แต่ถ้าแบบแดงไปเลยคือไม่มีใครมาทำงานเลยจ้ะ หิมะสวยงามมาก เป็นภาพที่ดูดีอลังการงานสร้างนะ มาหน้าหนาวของเรา winter นี้หน้าหนาวนะใจ คออุล คออุล ฮอเรนด้วย คอ ห้ามอ่านขยอนะคะ ไม่ได้ no นะคะ ขยออย่างเงี้ย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยสาว ต้องควบไปเลยจ้ะ เป็นคอ คออุล คออุลก็คือหน้าหนาว หน้าหนาว ทำไมเขียนหนาวกว่าหน้า <laughs> งงเหมือนกัน winter ฤดูหนาวอะไรจ้ะ ฤดูหนาว คออุล หน้าหนาว